สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของหนุ่มขอนแก่นครับเป็นข้อมูลเลขประมูล ใบฝั่งทางซ้ายที่แนวทางของอาจารย์ลงไปให้ก่อนหน้านั้นแต่ว่าอาจารย์ยกเลิกไปนะครับ เพิ่มเติมอาจารย์ก็ให้แนวทางชุดใหม่ออกมาแล้วครับ1 ตุลา 64 อาจารย์ให้เด่นมาที่ 2 ครับ เลขชุด 3 ตัวก็มี 402 428 624 แล้วก็ 423 2 ตัวจะอยู่ด้านล่างครับมีอยู่ทั้งหมด 4 ชุด มี 24 25 27 แล้วก็ 29 กลับหัวเป็น 6 ได้ครับทุกท่าน 26 29 ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางเพจเลขประมูล แนวทางของหนุ่มขอนแก่นครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมาลีใบฝั่งทางซ้ายจะเป็นข้อมูลล่างอาจารย์ให้เด่น 5 มา เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มีอยู่ทั้งหมด 6 ชุดครับ มี 52 57 53 58 55 แล้วก็ 59 อีกหนึ่งข้อมูลครับใบฝั่งทางขวามืออาจารย์ให้เด่น 3 มาครับ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาก็มี 30 53 13 63 23 แล้วก็ 73 ใบฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลบนครับทุกท่าน อาจารย์บอกว่ารูด 3 บนนะคะ ตามนี้ครับล่างแล้วก็บนแนวทางของแอดมาลี อีกหนึ่งข้อมูลก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ก็มีแนวทางเป็นชุด 3 ตัวมาให้นะครับอาจารย์บอกว่าบนอาจารย์ให้เด่น 3 เลขชุด 3 ตัวอาจารย์ให้มา 2 ชุดครับ5 7 3 กับ 8 6 1 2 ตัวก็ 7 3 6 3 แล้วก็ 5 3 มากันที่ข้อมูลล่างใบฝั่งทางขวามืออาจารย์ให้เด่น 5 มาครับ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาก็มี 5 9 5 7 แล้วก็ 5 5 ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางของแอดมาลีขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ธเนศครับ2ตัวบนล่าง 10 หาง แนวทางของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ มี 1 2 3 8 3 9 5 0 5 1 แถวที่ 2 ก็ 5 2 5 3 5 6 5 8 แล้วก็ 59 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ธเนศชอบก็นำไปพิจารณาดูครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์สิงห์นำโชคเป็นข้อมูลชุดสรุปล่างครับอาจารย์ให้แนวทางมาทั้งหมด8ชุดด้วยกัน ก็จะมี15 14 13 43 44 45แล้วก็94กับ93ครับทุกท่าน ลงวันที่ 1/10 2564 ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการครับเป็นข้อมูลล่างอาจารย์ให้แนวทางมาที่ วิ่งล่างครับอาจารย์ให้วิ่ง3ตัวเดียวครับทุกท่าน3ตัวเดียวเลขชุดของอาจารย์ก็มี31 32 33 36 38 39เน้นมา3ชุดครับ36 38แล้วก็39ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการมาครบแล้วนะครับข้อมูลชุดเต็มบนแล้วก็ล่าง ส่วนข้อมูลล่างงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดจะหลุดไปนะครับคุณผู้ชมครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ1ตุลา64มาต่อกันที่แนวทางของแม่พรสวิตครับใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาซึ่งผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน จะเห็นว่าแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มาครบ3ตัวเลยครับ935ตรงๆเป๊ะๆเลยครับ ไปเจอมานะครับทุกท่าน แต่ดูแล้วแนวทางของอาจารย์ให้จริงนะครับคุณผู้ชม เรามาดูงวดใหม่กันครับคือใบนี้ชุดสรุปครับ3ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นชุดเด่นอยู่ด้านบนครับมี6 3 1 6 3 2แล้วก็0 3 1ตัวรอง3ชุดครับ0 3 2 5 3 1ครับทุกท่าน ชุด3ตัวชุด2ตัวนะครับตรงนี้ มี31กับ32ตามนี้ครับอีก1ส่วนก็จะเป็นตรงนี้ครับข้อมูลล่างอาจารย์ให้แนวทางมาที่6 7 6 9แล้วก็6 1นี่คือแนวทางของแม่พรสวิตชุดสรุปครับ ชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของคนบ้านค่ายครับแนวทางงวดใหม่ก็มาแล้วมารับไปนะครับเรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับซ้ายมือจะเป็นงวดวันที่ออก261นะครับ 16/8 แนวทางของอาจารย์เข้าตัวกลับครับ621ใบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเพิ่งมาลงให้ก็คืองวดวันที่1กันยา แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับเข้า745แต่ว่าหวยออก475เนาะ คู่โต๊ดของอาจารย์ก็เข้านะครับ75 ส่วนงวดที่ผ่านมาครับ 93590 ของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวครับอาจารย์ให้แนวทางมาที่ 952 ตรงนี้ครับแต่ว่าเข้าคู่หน้าอยู่นะครับทุกท่านเข้า 93 ตรงนี้ อีกหนึ่งใบครับก็เฉียดนะครับทุกท่าน ของอาจารย์มี 659 แล้วก็ 639 ครับคุณผู้ชม แล้วก็ 239 เฉียดไปเยอะครับ เฉียดไปหลายชุดเนาะ เรามาดูงวดใหม่กันครับอาจารย์อีกใบหนึ่งนะครับทุกท่านขออภัยอีกใบหนึ่งก็ใบนี้ที่ให้มาล่าสุดนะครับทุกท่านก็จะมีในส่วนตรงนี้เนาะ เรามาดูงวดใหม่กันครับอาจารย์ให้มาแล้ว 1/10/64 แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับในส่วนตรงนี้ขยายให้เต็มที่แล้วแคปหน้าจอส่วนนี้ไปก็ได้ครับ อาจารย์ให้วิ่งบนมาที่7กับ3ครับทุกท่าน7กับ3ในส่วนตรงนี้ครับ7กับ3 4 6แล้วก็0 1 2จับเข้าคู่กันแล้วก็ตามที่เห็นครับชุด3ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี3 4 2 3 6 2 7 4 2แล้วก็7 6 2ครับทุกท่าน ตามนี้ครับชุดเต็มบนของอาจารย์ครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นคู่โต๊ดอาจารย์มีแนวทางไม่4ชุดเองครับคุณผู้ชม ก็จะมี3 4 3 6 7 4แล้วก็7 6ภาพเต็มของอาจารย์ก็คือใบนี้ครับแคปหน้าจอนำไปเก่งนำไปเป็นแนวทางกันได้ครับแนวทางของคนบ้านค่าย ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ไปต่อนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณครับวิ่งบนอาจารย์ให้วิ่งมาที่3กับ6เด่น6เลขชุด2ตัวของอาจารย์ก็6 5 6 3 6 9ชุดนี้ที่อาจารย์เด่นมาให้นะครับ มากันที่ข้อมูลล่างครับอาจารย์ให้วิ่งล่างมาที่1กับ6เด่นสุดก็คือ6ชุด3ชุดที่อาจารย์เน้นมาก็6 1 7 1แล้วก็7 6ครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์โกสัมพี ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดชายกูล อาจารย์ก็มีแนวทางชุด3ตัวมาให้นะครับ บนสุดก็จะมี863 862 326อีกหนึ่งข้อมูลตรงนี้ครับ821ด้านล่างจะมีอยู่2ชุดครับ823กับ831ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของชายกูลชอบก็นำไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์นรารินครับ1ตุลาคม64อาจารย์บอกว่าบนล่างครับฟัน1รอง0เลขชุดของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ชุด3ตัวของอาจารย์ก็มี3 1 6 4 1 2 4 3 0 4 1 6แล้วก็5 6 0อาจารย์ไฮไลท์สีมา3ชุดครับ มาดูข้อมูล2ตัวบนล่างครับก็จะมี15 16 18 60แล้วก็08อาจารย์ไฮไลท์สีมา3ชุดเช่นเดียวกันครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์นราริน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับนางฟ้าอาบยาพิษชุด3ตัวก็จะอยู่ด้านบนนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่ในส่วนตรงนี้ครับทุกท่าน1ตุลา64แคปหน้าจอส่วนนี้ไปก็ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างครับ2ตัวบนล่าง9ชุดด้วยกัน ตามนี้ครับแนวทางของนางฟ้าอาบยาพิษ มาต่อกันที่แนวทางของแอดใบไม้ครับทุกท่านแคปหน้าจอนำไปเก็งกันดูนะครับ1ตุลา64ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์พงใจดีครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ผมก็เคยลงให้อยู่นะครับก็เข้าอยู่เนาะ แคปหน้าจอนำไปเป็นแนวทางกันได้ครับ1ส่วนอยู่ด้านบน อีก1ส่วนก็จะอยู่ด้านล่างครับทุกท่านเป็นชุด3ตัวด้วยนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของพงใจดี ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดย่ออินเตอร์ครับชุดสรุปของอาจารย์ ตามนี้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดโสดอันธพาลครับเต็งโต๊ดเป็นชุด3ตัวอาจารย์ให้มา4ชุดด้วยกันครับ072 292 238 247ครับทุกท่าน อีกหนึ่งข้อมูลใบนี้จะเป็นแนวทางของคนเพชรครับทุกท่าน ชุด3ตัวแล้วก็ชุด2ตัว ตามนี้เนาะแคปหน้าจอนำไปเก็งกันได้ครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ